วันนี้ผมจะมาสอนทำเมนูเด็ดต้อนรับตรุษจีน เมนูที่ แปด ครับ ช่วงตรุษจีนเด็กๆที่บ้านชอบกินมันเทศเคลือบน้ำตาลกันมาก ไม่ต้องไปซื้อกินแล้วครับ ลองทำตามสูตรผมดู รับรองว่าทำครั้งเดียวก็สำเร็จเลย เตรียมมันเทศ สอง หัว ปอกเปลือก ล้างให้สะอาด แล้วหั่นแบบหั่นขัดให้ชิ้นเท่าๆกันนะครับ ไม่งั้นเวลาทอดจะสุกไม่พร้อมกัน เอามันเทศที่หั่นแล้วไปลวกในน้ำเดือด สอง นาที ตักขึ้นสะเด็ดน้ำแล้วใส่แป้งข้าวโพด หนึ่ง ช้อน คลุกเคล้าให้แป้งเคลือบผิวบางๆทั่วชิ้น ตั้งน้ำมันให้ร้อนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เอามันเทศลงไปทอด อย่าเพิ่งรีบพลิกนะครับ รอให้แป้งเซ็ตตัวก่อน แล้วค่อยคนกันติดก้นกระทะ ใช้ไฟกลางทอดประมาณ สาม นาที พี่น้องครับสำหรับผมแล้วแค่หัวใจดวงเดียวจากทุกคนก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว คลิปนี้รบกวนช่วยกดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ทอดจนมันเทศเหลืองทองสุกดีแล้ว ตักขึ้นพักไว้ เทน้ำมันออก ใส่น้ำเปล่าครึ่งช้อน น้ำตาลทรายครึ่งช้อน และน้ำมันพืชเล็กน้อยลงในกระทะ เปิดไฟแรงเคี่ยวให้น้ำตาลละลายและเหนียวหนืด จากนั้นลดไฟอ่อนเคี่ยวต่อจนน้ำตาลเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองเหมือนน้ำมันงา รีบเทมันเทศที่ทอดไว้ลงไป คลุกเคล้าเร็วๆให้ทั่ว โรยงาขาวปิดท้าย เห็นไหมครับว่าทำไม่ยากเลย มันเทศเคลือบน้ำตาลสูตรตะกะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใครชอบรีบเซฟสูตรไปทำให้เด็กๆที่บ้านกินกันนะครับ